สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง เอ็ม สีนวลแมวจรนะคะ กินเที่ยวเรื่องเดียวกันนะคะ ทุกคน วันนี้มาดูน้องๆนั่งเล่นกันนะคะ ทุกคน มาดูความน่ารักน้องๆนะคะ ทุกคน คลิปนี้เอ็มก็จะไม่ได้พูดอะไรเยอะนะคะ ให้ดูความน่ารักของน้องๆแล้วกันนะคะ ทุกๆคนจ้า มาค่ะมาค่ะ ตามมาชมเด็กๆบ้านเอ็มกันเลย บ้านแมวจรยินดีต้อนรับบ้านแมวจรนี่เขาทำถนนก็สนุกสนานค่ะทุกคนค่ะ ได้มาเล่นอยู่หน้าบ้าน ได้มาไต่ราวกันดูดูดูไอ้อ้วนนอนเอ้มีนำโชคนอน เมื่อกี้นั่งอยู่ก็มีตังค์
หืม หืม
ภาพเล่าเรื่องนะ
หืม
ให้ภาพเล่าเรื่องไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆดูไปเลยนะคะ
หืม หืม
คลิปนี้เอ็มจะไม่ได้พูดอะไรเยอะนะจ๊ะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
หืม
ชมเด็กๆเพลินกันไปเลยจ้า
หืม
เกือบสิบนาทีไปเลยอ้วนนอนไอ้อ้วนนอนทุกคน
ที่ยกตีนอน หลับไป หืมทำไรอะ ทำไร เอ๊ะ ทำไรพ่อแม่เห็นถึงหยุดเลยนะ
อันนี้กำลังจะเล่นไม้กวาดทุกคน พอแม่เห็นถึงหยบเลย
แม่รู้ทันนะจะกล่าวหมัดใช่ไหม
หยบนอนเลยค่ะ
อะเตยอะเตยพอรู้ทันถึงดูดู ดูนอนเป็นปลาพยูนเกยตื้นเลย ป้า ไหนเห็นไหมว่าทำอะไรผิด นี่ ทำอะไรผิดแน่ นี่อะไร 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 นู่น นู่น อืมอืม อืม
นี่นางก็เล่นปลาไปต่อนะคะทุกคนเล่นปลาค่ะ เดี๋ยวค่อยซื้อตัวใหญ่ให้พวกเขา
หืม หืมทำไมกัน มีตังน้ำโชคนั่นไงปลาเล่นกันสิ เล่นกันเลยตอนอยู่ที่พวงกุญแจแม่แล้วโอ้อยากได้ พอให้ได้เล่นทีสองที พวกเธอเนี่ยซื้อของเล่นให้ไม่ได้เลยนะคะอุ้ยมีบ่นมีบ่นมีเล่นให้โชว์ให้ดูนี่บ่นนะเล่นให้ดูก็ได้แม่ เอาตัวใหญ่ไหมแม่ซื้อปลาให้ตัวใหญ่เอาไหมหืม โอ้ยมันกินบ่ได้ มีกระดูกไหมปลานั้นมีกระดูกไหม <laughs> ติ๊งตองนับตังมีตังติ๊งตองแล้วมีตังติ๊งตองแล้วลูก หืม หืม อร่อยไหม อร่อยไหมปลาตัวนั้นอร่อยนี่นี่ลีลาลีลาลีลา แม่ว่ามันขาดแน่เลยตัวนี้ลูกหืม โอ้พี่ชอบไปเล่นไปลูกไป นี่ลีลาลีลานี
ให้ภาพมัน่เล่าเรื่องนะคะทุกคนให้ภาพมันเล่าเรื่องนะ
ตีลังกา ตีลังกาพี่โชคหรอไปดีนะน้องตีลังกา
ให้ภาพมันเล่าเรื่องไปเรื่อยๆจ้ะ
นี่มานี่เอามาเล่นตรงนี้เอามาเล่นที่แม่นี่มาเร็ว
สนุกสนานตามประสาน้องแมวทุกคน
ตัง นี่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 ลีลาลีลาทุกคนลีลาลีลา อย่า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 จ้องหน้าจ้องหน้าหาเรื่องจ้องหน้าเอามาเล่นตรงนี้สิไปเล่นตรงนู้นทำไมเอามาเร็ว เอามาเล่นกับพี่เอามานี่เร็ว พี่ไปเอามาเร็ว พี่โชค โชคจ๋า
โลกของเขาก็มีแค่เรานี่แหละทุกคนเนาะว่ากันไปเลี้ยงกันไปจนเขา หมดอายุกันไปทุกคนเขามาหาเราแล้วเราก็ต้องเลี้ยง
โอ้ยดูตูดเท่ากะละมังแล้วนำโชค เดี๋ยววันนี้แม่ไปซื้อยาถ่ายพยาธิก่อนนะ นี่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 เอาเลือดจะไปลมจะมาแต่ละตัว นั่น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  นั่นไอตัวที่นอนนี่ร้ายนะทุกคนไอตัวที่นอนเนี่ยร้ายนะเนี่ยตัวพี่เนี่ยร้ายมาก
ยังไง นี่นี่นี่ทำเท่ากับพี่ทุกคนนี่ทำเท่ากับพี่ นี
ไอ้น้องก็ช่อบเยนี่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 วันนี้ วันนี้เกิดอะไรขึ้นกัน
ไม่เครียดทุกคนไม่เครียด
แม่ไม่ช่วยนะพี่ตัง
เดี๋ยวรักเดี๋ยวตีเดี๋ยวจุ๊บเดี๋ยวหอมนะทุกคนเอ
นะนะดูเสียงดูเสียงพี่พี่ใช้เสียงคมทุกคนพี่ใช้เสียงคม
้ย
นี่นี่ โอ้ยเลือดจะไปลมจะมาไม่เอาเหรอพี่ตังอ้าว ไม่ทำแบบนั้นนะ
ไปดีกว่า
อ้าว
อยากทำไมยายนะ
ไปดีกว่า
ไม่มีใครดูแลแม่เลยเหรอคะวันเนี้ย อืม อ๋อเหงาเหรอไม่ดูเหรอน้องจะนอนเหรอแม่อย่ามารบกวนใช่ไหม
หลับสลบสไลจ้ะทุกคนโอ้
อ้า ยแม่นี่มารบกวนน้องจะนอน
ย
ใช่ไหมลูก ใช่ไหมมีตัง ไม่มีใครเล่นกับแม่เลยเหรอวันนี้ ฮะ นอนอย่างเดียวเลยเดี๋ยวไปกินยาถ่ายพยาธินะ เข้าใจไหม
ดูความน่ารัก วันนี้ดูความน่ารักของน้องๆของบ้านของเอ็มซีนวลแมวจรวายว่างนอน
อ้าไม่มีใครตื่นมาคุยกับแม่เลยโอ้รำคาญแม่เหรอคะโอ้ยรำคาญรำคาญรำคาญแม่ ไปเลยนะผมจะนอน
ว่างนอนแม่อย่ามาจุ้นแม่อย่ามาจุ้นเลยรำคาญ
ใช่ไหม ใช่ไหมมีตังโอ
รำคาญมายุ่งกับน้องอยู่ได้
้หันก้นให้แม่หันหน้าให้แม่เลยนะ อ๋ออย่ามายุ่นอย่ามายุ่นนอนนะแม่
น้องรำคาญนะแม่นะ น้องจะนอน
แม่ไปได้เลยรำคาญจะนอนนี่นี่เห็นไหมเห็นไหม แม่ดูที่แม่ทำอะไรอะน้องตื่นเลยโอ้ไม่ต้องลงหลอกนอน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 แม่พูดเล่นแม่พูดเล่นนอนแต่โอ้ครับครับนอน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 โอ้นี่ยุ่งเลยไม่ยุ่งเลยเอานอนนอนไม่ต้องบ่น อืมนอนนอนนอนโอ้โอ้ไม่ยุ่งไม่ยุ่งแล้วโอ้นอนนอนโอ้ยทำท่าน่ารักให้ดูอีกแล้ว ไม่ยุ่งแล้วโอเค โอ้กรนเลย
โอ้เออเออจ้าจ้าจ้ารู้แล้วว่าท่าน่ารักแบบนี้อืม ไอหมาหมาของแม่ ไอ้มุยมุยมุยใช่ไหม อันเดยให้ไฟให้ไฟให้ไฟเออไม่ต้องมาลุ่งเลยแม่ไปเลย ผมตอนนอนนี่
นอนเก่งนะคะทุกคนน้องมีตังอ่ะน้องมีตังนอนเก่งมาก
ใช่ไหมมีตัง อืมกรนโอ้เสียง
แล้วช่วงนี้ชีไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ทุกคนเพราะว่า
นี่
ชีแมวอ่ะส่วนใหญ่เขาจะไออ่ะไอแล้วก็จะสำลักออกมาใช่ไหมทุกคนแล้วทีเนี้ยหญ้าหน้าบ้านอ่ะไม่มีทุกคนเพราะว่าเขาทำถนนไง ก็เลยต้องพาไปหาหมอ นี่ดูเจ้าแมวอ้วน นอนทุกที่ยกเว้นที่นอนจริงๆทุกคนดูดิ อือหือ สุดยอดจริงๆทุกคน นอนอ้วนเก้าอี้ไม่พอจะพอแล้วยังจะนอนกันอยู่นั่นแหละ เก้าอี้ดูดวิญญาณจริงๆทุกคนตัวนี้ ชอบกันเหลือเกิน โอเคนะคะ ทุกคนยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องของเอ็มด้วยนะคะ อ่า ทุกคนก็ไม่ต้องสงสัยไม่ต้องงงนะคะ ทุกคนทุกอย่างเอ็มทำอยู่ในช่องเดียวกันนี้นะคะ วันนี้ลงอันนู้นวันนู้นลงอัน